ตำนานวัดเจดีย์ ไอ้ไข่ เด็กวัดผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนครศรีธรรมราช ที่วัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับ ไอ้ไข่ วิญญาณเด็กวัดผู้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเชื่อกันว่าสามารถบันดาลโชคลาภและความสมหวังให้แก่ผู้ศรัทธา ต้นกำเนิดของตำนาน มีเรื่องเล่าว่าในอดีตวัดเจดีย์เคยเป็นวัดเก่าแก่ร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาได้มีพระเกศอาจารย์ชื่อดัง หลวงปู่ทวด เดินทางธุดงค์มายังบริเวณนี้และได้พาเด็กวัดที่ติดตามมาด้วย เด็กชายคนนั้นชื่อว่า ไอ้ไข่ เขาเป็นเด็กฉลาดและจงรักภักดีต่อหลวงปู่ทวด เมื่อพระอาจารย์จากไปไอ้ไข่ ก็ยังคงอยู่ที่วัดคอยดูแลปกปักรักษาสมบัติของวัดแม้ว่าร่างของเขาจะสิ้นไปแต่วิญญาณของไอ้ไข่ ก็ยังคงอยู่ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกวัดเริ่มพบเจอเหตุการณ์ลี้ลับ มีคนเห็นเงาเด็กวิ่งเล่นในวัดยามค่ำคืน ผู้ที่มานอนพักในวัดมักได้ยินเสียงเด็กกระซิบข้างหู ชาวบ้านที่เคารพไอ้ไข่เมื่อบนบานขอพรก็มักสมหวัง โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภค้าขายและเสี่ยงโชค ของที่นิยมนำมาแก้บน หากคำขอเป็นจริงผู้คนจะนำของมาแก้บนให้ไอ้ไข่เช่น รูปปั้นไก่ชน ไอ้ไข่ชอบไก่ชน ชุดทหารหรือชุดตำรวจ ดอกไม้ น้ำแดง ประทัดเพื่อเป็นการแสดงความเคารพ ปัจจุบัน วัดเจดีย์กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนเดินทางมากราบไหว้ทุกวันเชื่อกันว่าไอ้ไข่ยังคงเฝ้าดูแลวัดและมอบพรแก่ผู้ที่มีศรัทธา
กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ